สนามต่อไปก็จะทำการแข่งขันกันที่ประเทศอิตาลีครับในในสุดสัปดาห์นี้ครับก็ ความพร้อมผมก็ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากครับเพราะว่าในในปีที่ผ่านมาก็เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ไปสัมผัสในสนามอิตาลีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีช่วงโควิดแล้วก็ ในปี สองพันสิบเก้า เป็นปีแรกของผมก็ <coughs> ก็ไม่ได้ไปเพราะว่า เนื่องจากว่าก่อนก่อนสนามที่ผ่านมาก็คือเราได้ มีการล้มก็เลยทำให้ไม่ได้ที่อิตาลีในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ในในในปีนี้เป็นปีที่สี่สำหรับผมผมก็ ค่อนข้างที่จะพร้อมอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานทีมช่างเราก็ พร้อมที่จะสู้ในประเทศอิตาลีอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
การที่ไปอิตาลีครั้งเนี้ยเรามีความกังวลอะไรครับสำหรับสำหรับสนามนี้ไหมครับ
ในสนามนี้เราไม่มีความกังวลครับเพราะว่าในทุกๆสนามเราปรับ setting รถก็จะคล้ายๆกันเรามีได้เก็บรายละเอียดแต่ละสนามก็คือเราจะเก็บรายละเอียด อย่างสมมติผมจะไปแข่งที่อิตาลีผมก็จะเก็บรายละเอียดจากสนามก่อนไปดูวิดีโอว่า นักแข่งคนอื่นๆเขาขี่แบบไหนทำไมเขาถึงเร็วเราก็เก็บรายละเอียดจากต่างๆต่างๆตรงนั้นนะครับมาแล้วก็เอาคอยมา มาปรับใช้ในช่วงการแข่งขันครับ
ตอนนี้ความมั่นใจมีระดับไหนบ้างครับ
ตอนนี้ความมั่นใจก็ค่อนข้างที่จะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าพอไปถึงที่สนามแล้วในช่วงวันวันวันศุกร์เราจะ setting รถได้ลงตัวมากแค่ไหนครับ
คิดว่า MotoGP ที่ไทยปีนี้จะมีแบบสมเกียรติ stand ไหมคะ แบบรอซี่ stand
ต้องให้พี่จูครับ <laughs> ต้องให้พี่จูบอกครับ
อ่า
คือทางเรากำลังวางแผนร่วมกับทางสนามช้างอยู่ค่ะ ก็คาดหวังว่าคนไทยจะได้มาเชียร์กันที่สมเกียรติจันทราสแตนกันค่ะ อยากให้เป็นอย่างนั้นค่ะ
พูดถึงสนามที่ผ่านมาหน่อยครับ
ก็สนามที่ผ่านมาเมื่อที่ผ่านมาครับก็แข่งกันที่ฝรั่งเศสประเทศอ่าประเทศฝรั่งเศสสนามเรือมังครับก็จบในตำแหน่งที่สามครับก็ออกสตาร์ทในตำแหน่งที่สิบเอ็ด
เรือมัง
ก็ fight จนรอบสุดท้ายแล้วก็จบในตำแหน่งที่สามครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับก็ขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับที่คอย support ผมแล้วก็คอยส่งกำลังใจมาเชียร์ผมทุกๆสนามก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ก้องครับที่บุรีรัมย์นี่ครั้งแรกในรอบสามปีก้องหวังจะขึ้นโพเดียมเป็นที่หนึ่งเลยไหมครับมองไหมฮะ
ในบุรีรัมย์ผมได้ทำการแข่งขันเมื่อในปี สองพันสิบเก้า ไปแล้วครับแล้วก็จบในตำแหน่งที่เก้าครับก็ในปีนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองสำหรับผมเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เราไม่ได้มาเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดแล้วก็ปีนี้เราจะได้กลับมาแข่งครั้งที่สนามช้างก็รู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่า ในก่อนหน้านี้เราก็ได้มีทำการซ้อมแล้วก็มีทำการ test แล้วที่สนามช้างก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วก็ perfect อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็ ฝากมาเป็นกำลังใจเชียร์กันด้วยครับที่สนามช้างครับ
อ่าก้องครับพี่ถามนิดนึงว่าอ่าปีนี้เนี่ยฟอร์มการแข่งขันของก้องเนี่ยดีขึ้นมาผิดหูผิดตาเนี่ยมันมีปัจจัยมีเหตุอะไรถึงทำให้อ่าผลงานของก้องดีขึ้นมาแบบนี้ครับ
ก็ในปีนี้เป็นปีที่สี่ครับ เราได้พัฒนามาตั้งแต่ในปีในในปีที่แล้วครับ เพราะว่า เราได้คุยกับทีมงานตลอดว่าเราเกิดปัญหาแบบไหนว่าทำไมเราถึงไฟท์กับหัวแถวไม่ได้ เราก็พยายามปรับ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่การ เอียงรถการใช้ยางการประหยัดยาง คือทุกอย่างเราพยายามพัฒนามาตั้งแต่ในปีที่แล้ว แล้วพอมาถึงในในปีนี้ก็เหมือนกับ ตอนนี้เราได้ออกผลแล้วว่า นี่นะเราได้ฝึกมาตั้งแต่ในปีที่แล้วพอมาถึงในปีนี้ก็สามารถทำให้เราได้ไปยืนอยู่ในหัวแถวจนได้ครับ
นำข้อผิดพลาดจากสนามก่อนมาปรับปรุงใช้ในอนาคตยังไงบ้างครับในสนามต่อไป
ก็ในในในสนามที่ผ่านมาครับในช่วง เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง ครับเราซ้อมได้ค่อนข้างที่จะ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ทีเนี้ย เราไปพลาดที่ว่าใน เอฟ พี สาม กับ Qualify เราไปเสีย feeling เพราะว่าเราได้มีการเปลี่ยน setting รถไปทำให้เราไปพลาดในในจุดนั้น ในสนามต่อไปเราก็จะพยายามหา setting ที่ perfect ที่สุดสำหรับ การแข่งขันครับ จะไม่ให้พลาดไม่ว่าจะเป็น practice หรือว่าการ qualify เราจะไม่ให้มีการพลาดเลยครับ
พูดถึงความพร้อมในอนาคตในการแข่งในรุ่นต่อไปครับ MotoGP ครับ ความพร้อมเป็นขนาดไหนครับ
ก็ ก็ในในปีนี้ก็เป็นปีที่สี่สำหรับผมในการแข่งขัน โมโต ทู ผมก็อยากจะ อยู่ใน โมโต ทู ครับ อยากจะทำผลงานของผมออกมาให้ให้ให้ดีที่สุดครับ ก็ ความฝันของผมก็คือ MotoGP ครับ แต่ก็ใน โมโต ทู ก็อยากทำผลงานออกมาให้อย่างเต็มที่ก่อนครับ